วันที่ 14 สิงหาคม 2568 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ร่วมกับ GC BioPharma บริษัทผลิตยาชีวภาพ สาธารณรัฐเกาหลี จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ MOU ว่าด้วยความร่วมมือทางการแพทย์ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วย ตลอดจนการฝึกอบรมบุคลากร เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์ยาจากพลาสมา ถ่ายทอดความรู้โดยตรงจาก GC BioPharma ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาคุณภาพ ความปลอดภัย และความต่อเนื่องของการผลิตผลิตภัณฑ์ยาที่ได้จากพลาสมาในประเทศไทย โดยบันทึกความเข้าใจนี้นับเป็นก้าวสำคัญสำหรับการถ่ายทอดเทคโนโลยี และมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง ด้านเภสัชกรรม และสาธารณสุขของประเทศ โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชศิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ลงนามร่วมกับมิสเตอร์พาร์คฮยองจุน Vice President GC BioPharma พร้อมสักขีพยาน ประกอบด้วยผู้บริหารสภากาชาดไทย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ และศูนย์ผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมา ผู้บริหาร GC BioPharma สาธารณรัฐเกาหลี